สวัสดีครับ ผมเฟิร์สจากช่อง Future Auto Drive นะครับ วันนี้ผมอยู่กับเจ้า Ranger Wildtrak วี หก นะครับ แล้ววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาชมว่า Ranger Wildtrak วี หก นะครับ แตกต่างหรือมีอะไรเพิ่มเติมจาก Wildtrak สี่คูณสี่ Bi-Turbo รุ่นเดิมบ้างครับ ค่าตัวของ Ranger Wildtrak วี หก อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไม่รวมค่าสีพิเศษ ราคาก็จะต่างกับเจ้า Wildtrak ตัวท็อป สี่คูณสี่ Bi-Turbo ตัวเก่าอยู่ประมาณ สองแสน บาทนะครับ และก็ต่างกับ Stormtrak ตัว สี่คูณสี่ อยู่ประมาณ หนึ่งแสน บาท สำหรับรายละเอียดดีไซน์ภายนอกรอบคันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับ ซึ่งด้านหน้าของ Wildtrak วี หก นะครับ ยังคงเป็นไฟ Matrix แอล อี ดี นะครับ ซึ่งเป็นไฟอัจฉริยะสูงต่ำออโต้นะครับ ปรับลำแสงแบบออโต้นะครับ กระจังหน้ากันชนหน้าก็ยังคงสไตล์ Wildtrak เหมือนเดิมนะครับ เซ็นเซอร์หน้ามีทั้งหมด สี่ จุดนะครับ ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี เรดาร์นะครับ แล้วก็กล้อง เอ ดี เอ เอส ซึ่ง สอง ตัวนี้จะทำงานร่วมกันกับระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ แล้วก็ป้องกันการชนด้านหน้า แล้วก็ระบบ Lane Keeping นะครับ หูลากด้านล่างนะครับ สองหูก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ทางด้านข้างนะครับ ล้อเป็นล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ รัดมากับยางกู๊ดเยียร์ขนาด สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ครับ ช่วงล่างยังคงเหมือนเดิมนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปในช่วงล่างก็จะมีคอม้าครับ เป็นคอม้าอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็จุดยึดต่างๆ เพิ่มจุดยึดมากขึ้นเพื่อรองรับกับกำลังมหาศาลของเครื่องยนต์ วี หก ครับ แก้มข้างตรงนี้ก็มีสัญลักษณ์ วี หก นะครับผม กระจกยังคงเป็นกระจกสีกราไฟต์เหมือน Wildtrak ตัวเดิมนะครับ มีกล้องรอบคันนะครับ ราวหลังคาเหมือนเดิม roll bar เหมือนเดิมครับ แต่ตัวนี้ เป็นรถที่ผ่านมาตรฐาน Euro Stage ไฟว์ นะครับ แต่ว่าไม่ต้องเติมสาร AdBlue นะครับ แต่ว่าตัวนี้จะมี ดี พี เอฟ มาแทนนะครับ สำหรับ ดี พี เอฟ นะครับ ผมจะอธิบายรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับช่วงล่างด้านหลังนะครับ ก็เป็นช่วงล่างที่วางไว้โช้ควางไว้นอกแชสซีนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับแหนบ ระบบเบรกนะครับ เป็นระบบดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับ แล้วก็โช้คก็เป็นโช้ค monotube ทั้งสี่ล้อเช่นกันครับ ในส่วนของบันไดท้ายก็มีมาให้เหมือนเดิมนะครับ ทางด้านหลังนะครับ ฝาท้ายก็เป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงนะครับผม ไฟเบรกดวงที่สาม กล้องมองหลังสัญลักษณ์ Wildtrak มีมานะครับ ในส่วนของสัญลักษณ์ สี่คูณสี่ นะครับ จะไม่มีมาให้ในรุ่น วี หก นะครับ ทั้ง Ranger วี หก และ Everest Platinum วี หก นะครับ กันชนท้ายนะครับ ก็ยังมีเซ็นเซอร์มาให้ สี่ จุดนะครับ ในส่วนของไฟนะครับ ก็เป็นไฟ Full แอล อี ดี นะครับ พร้อมกับฝังเรดาร์ Blind Spot ไว้ที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำงานร่วมกับระบบป้องกันการชนด้านหลังนะครับ พร้อมกับเบรกให้อัตโนมัติเลย ในส่วนของกระบะครับ ก็เป็นกระบะ liner แบบเรียบนะครับ ซึ่งติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ และยังคงมีปลั๊กมาให้ สอง จุดนะครับ ซึ่งเป็น power outlet หนึ่ง จุด แล้วก็ปลั๊กไฟบ้านครับ เป็นปลั๊กไฟ เอ ซี ขนาด สองร้อยสามสิบ โวลต์นะครับ รองรับไฟฟ้าได้สูงสุดถึง สี่ร้อย วัตต์นะครับ และสิ่งที่มีเพิ่มเติมมาจากรุ่นเดิมนะครับ ก็คือ ไฟส่องกระบะนะครับ เป็นไฟส่องภายในกระบะทำงานร่วมกับระบบ Zone Lighting นะครับ ซึ่งระบบ Zone Lighting เนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีนะครับ ในส่วนของไฟท้ายกระบะนะครับ ก็เคยมีมาใน Ford แล้วรุ่นหนึ่งนะครับ ก็คือรุ่น Wildtrak ตัวเก่าหน้าเก่านะครับ ซึ่งไฟตัวนั้นน่ะจะติดอยู่ที่ sport bar ด้านบนนะครับ แต่ตัวนี้นะครับก็จะเปลี่ยนมาไว้ที่ด้านข้างของกระบะนะครับ สำหรับหัวใจหลักของ Wildtrak วี หก คันนี้นะครับ จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากเครื่องยนต์ วี หก นะครับ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ สามพันสองร้อยห้าสิบ รอบนะครับ และกำลังแรงบิดอยู่ที่ หกร้อย นิวตันนะครับ ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบถึง สองพันสองร้อยห้าสิบ รอบครับ ซึ่งเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์บล็อก Lion นะครับ จะไม่ใช่ Panther เหมือน Wildtrak สี่คูณสี่ นะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ตัวนี้มีใช้มานานแล้วนะครับ ก็จะอยู่ใน เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ของต่างประเทศนะครับ หรือว่า Wildtrak X ที่ออสเตรเลีย เครื่องยนต์ตัวนี้ผลิตที่ประเทศอังกฤษนะครับ และนำเข้ามาประกอบที่บ้านเรา สำหรับเทคโนโลยีในการผลิตเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ ฝาสูบทำมาจากอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็เสื้อสูบเนี่ยทำมาจากเหล็กผสมกาไฟนะครับ หล่อโดยการบีบอัดด้วยนะครับสำหรับอ่างน้ำมันเครื่องก็เป็นอลูมิเนียมนะครับ ลดน้ำหนักของเครื่องนะครับ แล้วก็มีความแข็งแรงนะครับ ส่วนท่อ ไอ ดี นะครับ ที่เคยมีปัญหาในรุ่นก่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรั่วหรือแตกนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนวัสดุมาเป็นวัสดุคอมโพสิตนะครับ ซึ่งมีความแข็งแต่ว่ายังมีความยืดหยุ่นนะครับ ซึ่งก็มั่นใจได้เลยว่าตัวนี้จะหมดปัญหาเดิมๆนะครับผม จริงๆแล้วนะครับ Ranger Wildtrak เคยมีเครื่องยนต์ขนาดที่ใหญ่กว่าตัวนี้นะครับ ก็คือเครื่องยนต์ สามจุดสอง นะครับ เป็นเครื่องยนต์ ห้า สูบเรียง inline แรงม้าอยู่ที่ สองร้อย แรงม้านะครับ แรงบิด สี่ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตรนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ทำมาได้ดีกว่านะครับ ซี ซี ลดลงนะครับ แรงกว่าประหยัดกว่านะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ประเทศไทยก็เข้าสู่มาตรฐานคายมลพิษแบบ Euro Stage Five นะครับ ซึ่ง Wildtrak เครื่องยนต์ วี หก เนี่ยก็ผ่านมาตรฐาน Euro Stage Five นะครับ แต่ว่าไม่ต้องเติมสาร AdBlue เหมือนกับ Everest นะครับ ซึ่งเป็นรถยนต์ เจ็ด ที่นั่งนะครับ เป็นรถยนต์ส่วนบุคคล ในส่วนของ Wildtrak นะครับ ก็จะใช้เป็นตัวกรอง ดี พี เอฟ แทนนะครับ ซึ่งรถกระบะนะครับ สามารถคายมลพิษได้มากกว่ารถยนต์ที่นั่งส่วนบุคคลนะครับ โดยการทำงานของกรอง ดี พี เอฟ นะครับ ก็เป็นกรองที่ดักจับเขม่าไอเสียนะครับ เพื่อให้ออกไปสู่บรรยากาศภายนอกได้น้อยที่สุดนะครับ แล้วก็สามารถเผาไหม้ได้ด้วยตัวเองนะครับ เป็นการทำงานแบบอัตโนมัติ สำหรับเกียร์ที่จับคู่กับเครื่องยนต์ วี หก ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเกียร์ e-shifter นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะครับ ซึ่งเกียร์ตัวนี้นะครับ ควบคุมด้วยไฟฟ้านะครับ ก็ทำให้การส่งกำลังมีการต่อเนื่องนะครับ มีความ smooth แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับ ซึ่งเกียร์ตัวนี้นะครับ ก็เป็นเกียร์ที่ใช้ในรุ่น Stormtrak นะครับ ซึ่งเป็นเกียร์ e-shifter เหมือนกัน แต่สิ่งที่ไม่มีก็คือระบบถอยจอดอัตโนมัตินะครับ ตัว Wildtrak จะไม่มีเหมือน Stormtrak นะครับ เบรกของ Ranger Wildtrak วี หก นะครับ เป็นเบรกไฟฟ้าหรือว่า Electronic Brake Booster นะครับ ซึ่งเบรกตัวนี้ก็จะให้ความแม่นยำในการเบรกนะครับ มากกว่าเบรกแบบหม้อลมนะครับ แล้วก็เบรกตัวนี้ถูกติดตั้งตั้งแต่รุ่น สองจุดศูนย์ Bi-Turbo ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ทำงานร่วมกับระบบเบรกอัตโนมัติ ป้องกันการชนด้านหน้าด้านหลังนะครับ แล้วก็ระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ สำหรับดีไซน์ภายในนะครับก็ยังคงเอกลักษณ์ของ Wildtrak นะครับไม่ว่าจะเป็นเบาะพวงมาลัยนะครับคอนโซลนะครับดีไซน์ภายในต่างๆก็คือเหมือนกันเลยไม่ว่าจะเป็นหน้าจออะไรต่างๆสิ่งที่ต่างกันจะมีอยู่สามจุดนะครับก็คือหัวเกียร์นะครับ โหมด โฟร์ เอ และ Auto Start Stop นะครับที่เป็นมาตรฐานใหม่ของ Euro Stage ไฟว์ ครับสำหรับการทำงานของ Auto Start Stop นะครับก็คือการดับเครื่องยนต์ขณะรถจอดหยุดนิ่งนะครับเพื่อลดการคายมลพิษนั่นเองนะครับแล้วก็รถจะกลับมาทำงานอีกครั้งนะครับสตาร์ทเครื่องใหม่เนี่ยก็คือเราปล่อยเบรกปุ๊บรถก็สตาร์ทกลับขึ้นมาทันที สำหรับไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของ Wildtrak วี หก นะครับนั่นก็คือโหมด โฟร์ เอ นะครับก็คือโหมดการขับเคลื่อนแบบสี่ล้อแบบเรียลไทม์นะครับสามารถปรับขับสองได้นะครับขับสี่ได้ขับสี่ก็มีทั้ง สี่ เอช สี่ แอล และ สี่ เอ ในการขับ สี่ เอ นะครับก็คือการขับสี่แบบออโต้นะครับรถจะทำการคำนวณเองนะครับว่าสภาพพื้นผิวถนนแบบนี้นะครับความเร็วแบบนี้รถต้องกระจายกำลังไปที่ล้อหลังเท่าไหร่และล้อหน้าเท่าไหร่ครับซึ่งทำให้มีเสถียรภาพในการขับขี่นะครับแล้วก็มีความปลอดภัยหรือในทางออฟโรดนะครับรถคันนี้ก็จะสามารถช่วยเหลือในการขับขี่ได้อย่างเต็มสมรรถนะเลยนะครับเนื่องจากโหมด โฟร์ เอ และยังมี Drive Mode มาให้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางโคลนทางทรายนะครับหรือว่าถนนลื่นอะไรต่างๆนะครับสำหรับความพิเศษของ Drive Mode ของ Wildtrak วี หก นะครับก็คือถ้าเราขับสองอยู่แล้วเราไปเจอถนนลื่นฝนตกนะครับเราเปลี่ยนไปที่โหมดถนนลื่นนะครับรถจะเปลี่ยนไปโหมด โฟร์ เอ ให้อัตโนมัติหรือว่าเราขับขับไป เจอโคลนนะครับเราเปลี่ยนเป็นโหมดโคลนร่องรถก็จะ ไปที่โหมด โฟร์ High ให้นะครับ โหมดทั้งสามนะครับไม่ว่าจะเป็น สอง เอช โฟร์ เอช แล้วก็ โฟร์ เอ รถสามารถเปลี่ยนในขณะขับขี่ได้เลยนะครับหรือว่า Shift on the fly ยกเว้นโหมด สี่ แอล เท่านั้นนะครับก็คือต้องจอดใส่เกียร์ N นะครับแล้วก็กดเปลี่ยนโหมดเพื่อให้พร้อมกับสภาพถนนที่ผู้ขับขี่ต้องการใช้นะครับ อีกหนึ่งฟังก์ชันพิเศษนะครับที่เพิ่มเข้ามาใน Wildtrak วี หก นะครับหรือว่า Everest Platinum ก็จะมีระบบนี้นะครับคือระบบ Zone Lighting ระบบ Zone Lighting ก็จะช่วยส่องสว่างรอบตัวรถในขณะจอดนะครับเอาไว้ใช้งานเวลาแคมปิ้งหรือว่าต้องการความสว่างด้านรอบๆตัวรถนะครับก็จะมีให้เลือกทั้งหมดสี่จุดนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้ารถหลังรถแล้วก็ข้างรถทั้งสองด้านนะครับในส่วนของหลังรถถ้าเป็น Ranger นะครับก็จะมีไฟส่องที่กระบะด้วยนะครับวิธีการใช้งานนะครับ เราเข้ามาที่จุดนี้ก่อนแล้วเราก็กดการส่องสว่างภายในโซนต่างๆนะครับเราก็สามารถเลือกได้เลยอ่าเรากดเปิดปุ๊บ เราก็เลือกนะครับ ก็ได้ทั้งหมดสี่จุดนะครับถ้าเป็น Ranger ก็จะมีส่องที่ท้ายกระบะด้วยหรือถ้าเราต้องการส่องทุกโซนนะครับเรากดเปิดแล้วกดสวิตช์นี้ อ่ารถก็จะเปิดไฟส่องสว่างรอบตัวรถเลย และสำหรับเทคโนโลยีของการขับขี่แบบออฟโรดนะครับก็ยังคงมีมาให้แบบครบครันเหมือนกับเจ้า Wildtrak สี่คูณสี่ และ Stormtrak สี่คูณสี่ นะครับไม่ว่าจะเป็น Diff Lock นะครับหรือว่าระบบช่วยลงทางลาดชันหรือว่าหน้าจอออฟโรดนะครับที่ช่วยมองทัศนวิสัยในการขับขี่ทางด้านหน้าในขณะที่ขึ้นเนินสูงนะครับ FORD RANGER WILDTRAK V หก นะครับ ทาง Ford เนี่ยผลิตขึ้นมาเพื่อยกระดับมาตรฐานของกระบะ Ford ในประเทศไทยนะครับ และตอนนี้ยังไม่มีคู่แข่งทางการตลาดแบบชัดเจนนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ และใครที่สนใจข้อมูลนะครับรถยนต์ Ford หรือว่าต้องการซื้อนะครับรถยนต์ Ford นะครับ ติดต่อเฟิร์สได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด หก สี่ ครับ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้นะครับ และพบกับเฟิร์สได้ที่โชว์รูม Ford New Era Sale รามอินทรากมเจ็ดนะครับ วันนี้เฟิร์สลาไปก่อน สวัสดีครับ